มาตาม อ่าหวย
ซ่องประมูล
ซ่องประมูลของพ่อแต้มเนาะ
ครับ
เอาซ่องประมูลของพ่อแต้มล่างอย่างเดียวกันนะครับผม
ล่างอย่างเดียว เขามาแล้วสามงวด
เออเขามาเราสามงวด
เข้าสามงวดแล้ว
ครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่
ครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่
แม่น
อ่า เข้ามาเลขวิ่งกับเขาตลอดบ่พ่อแต้ม
เขาเลขวิ่งบ่มีหลุด
อ่าโอ้เลขวิ่งบ่ให้รู้จักเทีย
แม่น
อ่ะปัดนี้มาติดตามกันครับผม เลขซองประมูลล่างอย่างเดียวนะท่านผู้ชมเอามาเบิ่งกันได้เป็นหลังที่ครับผมว่า พ่อแต้มจะหายตัวใดกันนะครับผม
คือเอียงไปทางกัน เอาหมุนมาทางปีได้ยังพอแต้ม เออจังสันได้ไหมโอ้ย เอียงข้างใส่พ่อป่านปิ้งปลา
ครับผม จับตาเบิ่งดีๆได้พี่น้องกันที่ครับผม มื้อนี้อากาศบ่ค่อยแจ่มใสปานใด
นี่แหละบรรยากาศดีครึมๆ
เหมือนกับฝนจะตกอยู่บ่เช้าพี่น้องผู้ชมอากาศหนาวมาเยือน เอฟ ซี รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อยามมื้อเช้าอากาศหนาวๆใส่เสื้อหนาวๆจักหน่อย อ่าแอดเป็นห่วง เอฟ ซี กันพี่น้องผู้ชม อ่ะขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วมาเบิ่งเล่าเออมาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งหวยประมูลซ่องซ่องประมูล
อืม
เว้ากลับปัดเก๊กปัดเจียวเถอะเนาะ เอฟ ซี มื้อนี้ บอกผิดๆถูกๆกันอ่ะตามสไตล์ของแอดที่พี่น้องชมเด้อ ถ้าไม่พูดผิด
หวยสูตร
พูดกับอ่ากับบ่แม่นทีมงานรวยลาย
หวยซองประมูล
ซองประมูล ล่างนะครับพี่น้อง ล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน
เข้ามาแล้วสามงวดติดติด
งวดนี้เป็นงวดที่สี่
โลกของใหม่มันเหลี่ยมเป็นบ่ดี
ครับบ่ดีเห็นบ่
ตัวหนังสือ
มันตัวซื้อน้อย
ตัวหนังสือก็น้อยจอย
หน่อยอืม
คมแห้งก่อน
ตัวหนังสือมันน้อย มันจอย ขาดหัวอาหาร
<laughs> อ๋อนี่เด่น เด่นล่างในช่วงชมครับผมเด่นล่างเด้อ งวดนี้ งวดนี้มีลุ้นนะครับผมงวดที่แรกก็เข้าเต็มเต็มกัน อันนี้เอาเป็นโค้งสุดท้ายบ่พอแต้มหรือจังได
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจบเลย
โค้งสุดท้ายได้บ่
แม่น มีทีเดียว
อ่ะโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ครับผมเลขซ่องประมูลล่าง นะครับผม โอ้เด่นสอง
สองตัวเดียว
ครับเด่นสองล่างสองตัวเดียวแค่นๆเนี่ย
เนียน
ครับผม อ่ะสองตัวเดียวแข็งๆได้พี่น้องชมครับผม อ่ะบ่หลายตัว
นี่
สองหางเดียว
มันก็ มันก็แขนตัวยามหนาวแล้วเด้
ครับผม ย่ำหนาวแขนคือจังหมกหวกดีวะ
อืม ยามหนาวแล้วก็แขนดีปานหยังตัว
ครับผม
สีเหลืองออกหอยงามเลย
อืม
เด่นสองวิ่งสองกันนะครับผม อ่ะงวดนี้มีรุ่นนะพี่น้องชมติดสองกัน อ่ะ ครับล่างอย่างเดียวนะครับผมไม่เกี่ยวกับบน ไอ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบวิ่ง ขาวิ่งขาหลุด ท่านเลขที่ออกกำลัง
จัดเลย
ของงวดนี้ออกกำลังที่มาแรงที่สุดก็คือสอง นะครับผม
จับคู่
ครับเอาจับคู่กันนะพี่นี่พี่น้อง เอฟ ซี
สาม
สองสาม ครับสองห้า
ห้า
สองหก
อันเด่นล่างสองก็ศูนย์ใส่
สองเก้า นะ <laughs>
เอาศูนย์ใส่
ศูนย์ใส่ เสี้ยนสองเสี้ยนไปที่แน่บัด
นะครับผม คุณพ่อก็บอกเอาศูนย์
ศูนย์ใส่
แต่ในสูตรของพ่อแต้มเอาสอง โอ้เด่นกรอบสี่เหลี่ยม เน้นที่สองห้า กับสองเก้าครับผม อ่ะบัดนี้ ถือใจบ่น้อบัดนี้ เอฟ ซี
อันนี้หัว ตัวเน้นเนาะ
ครับผม
เอาศูนย์สองไปอยู่กันตัดถิ่นมาศูนย์
<laughs>
บ่อนี่มันเรียกซ่องประมูลเขาจะมาจั่งซี้นะพ่อ
เออ
อันนี้เลขซองประมูลเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ครับผมซองประมูลล่าง
ตัดบ่ได้แล้ว
ตัดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แปลงบ่ได้ของเพิ่น
เพราะว่ามาอย่างสั้นเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นอันนี้ผู้ใหญ่ใจดี ส่งมาให้จากกรุงเทพนะครับ
ครับ ครับผม
จริงส่งมาตรง สองงวดสามงวดแต่ว่าบ่บ่เอามาลงจักเทื่อ
ครับงวดนี้เลย
เออเห็นมันเข้ามาสามงวดแล้วก็ค่อยเอามาลงสินะ
ครับผมเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี กันเนาะครับ
แม่นแบ่งปัน
แต่ว่าแต่ว่าซ้อมมาสามงวดแล้ว
เอฟซี กัน แม่น อืม เอาขอบคุณ
มื้อนี้มันเป็นครึ้มๆมันฝนสิตกคือว่า เป็นเรื่องสิหนาว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะให้มาเป็นแนวทาง กับ เอฟ ซี เอามากระจัดขัดกับพานเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่คืองวดที่สี่
มาเขียนอะไรนะพ่อแต้ม อ่ะอันเขียนงวดนำเนี่ย ลงท้ายไว้ศูนย์เขียนอันนั้นไหม ที่ได้ตาม
โอ้เขียนสี่งวดเนาะงวดที่สี่
อ่า อ่า
งวดที่สี่
เออ
เพราะว่ามันจะได้ตาม
อืม เอา งวดที่ไหนละงวด
อ่านั่นล่ะ
งวดที่สี่
อ่ะบัดนี้หันเติมแล้วก็หันก้นมา
อืม
ว่าหันหันด้านทางมา <laughs>
อืม
เนาะถือว่า เพิ่นว่า
ครับผม
ถ้ามักตัวใดก็ให้กลับตัวนำแน่
โอ้ครับผมให้กลับตัวเพิ่นบ่พ่อแต้ม
เพิ่นเออ ให้กลับตัวนำแม่นแต่เพิ่นเน้นมาให้สองหาง
ให้กลับตัวเพิ่นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
คือสองหากับสองเก้า
ครับผม
ถ้าเฮามักเฮาก็กลับตัวนำ
ครับ เอานี่ครับผมหวยซองประมูลล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ซองประมูลล่างเอาพ่อเพชรอ่านให้ฟังหน่อยครับผม
อ้าวอ่านแม่
<laughs>
จัดหนักเลยงานนี้
พ่อแต้มอ่าน
เอาซองประมูลล่างนะพี่น้องเอฟ
เออ
ซี ครับผม เด่นล่างคือวิ่งสองอ่าเด่นสองนะพี่น้องชมเนาะ ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่าจับคู่ อ่าจับคู่ก็สองสามสองห้า สองหกสองเก้า เน้นที่สุดก็คือสองห้ากับสองเก้าเน้นสองหาง
เน้นล่างขึ้นบนก็หมด
อ่าล่องสองหางกันครับผม เอานี่ครับผมจากผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้พ่อ
ครับ
เน้นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
แต้ม นะครับ
ไล่ล่าง
เป็นงวดงวดงวดที่
จากกรุงเทพงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วเด้อ
งวดที่สี่งวดนี้งวดที่สี่
แล้ว
ครับผมงวดที่สี่
ขึ้นบนแคบเลย
พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
ครับผมบ่เกี่ยวกันเนาะขบวนเนาะ
อืม
เนี่ยด่าเนี่ยเจ็ดศูนย์
ล่างคือล่างเนาะพี่น้อง
ล่าง
อะไรว่าตา
เอฟ ซี
คือล่าง
ล่าง
อ่ะไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันคนละหนึ่งใบสองใบก็ได้พี่น้องชม
โอ้ยก็ว่าล่างเนาะ
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้ากันแล้วอีกไม่กี่วัน ก็ขอให้กระเป๋าตุงๆกันทุกคนทุกคนนะพี่น้องกับ หวยซองประมูลล่างครับผม อ่ะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มหลายครับ
เนาะ
อ้าว
ผมที่
อืม
เอามาแบ่งปันกันเนาะ
เออเอาแบ่งปันกัน
แบ่งปันกัน
เอฟ ซี ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน
ครับผม
อืม
เอาไป
แบ่งปันกันใจอย่าแบ่งกินกัน
อืม เออเลือกซื้อเลือกหา
อืมบาดนี้ชัดเจนนะพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
สลาก สลากกินแบ่งรัฐบาล
มันถือกันถือกันเรียกคือหมูไปนั่งมาเลย
ครับผม
ผู้ถือผู้บ่ถือเนาะ
เอาครับขอบคุณขอบคุณ
มันบ่ให้ไปนั่งเลย
ขอบคุณหลายๆครับผม
หลายๆครับผม
ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ครับผม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งทีมงานด้วยพี่น้องเด้อ
ขอบคุณใจดี ครับทีมงานด้วยลาย
อืม
ด้วยลายไปเรื่อยๆพี่น้องชม ตามหาแนวทางให้ เอฟ ซี กันทุกงวด ขอให้โชคมันมากันด้วยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ รวยๆกันครับผม